ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ เล่าเรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าเรื่องที่ผมจะเล่าคือเรื่องอะไรอ่ะก็คือเรื่องที่ผมได้ไปเข้าค่ายพุทธบุตรนั่นเองนะครับนะ ใช่เข้าค่ายพุทธบุตรที่กะลนนะครับนะเออพุทธบุตรที่กะลน ถ้าถามว่าค่ายไหนก็ไปหากันเอาเองนะครับ แต่ใบให้ที่กะลน ซึ่งได้ไปวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่แล้ววันที่ยี่สิบ เท่าไหร่ว่ายี่สิบสองใช่ครับยี่สิบสอง ไปสามวันสองคืนนะครับ ใช่ ซึ่งนั่นแหละ เราได้ไปค่ายพุทธบุตรที่นั่นนะครับ ซึ่งมีเรื่องราวโอ้โหเยอะมากนะครับ แล้วบอกก่อนเลยนะครับว่าโอ้โหตอนไปนี่แบบเสียเหงื่อ แต่ตอนกลับนี้เสียน้ำตานะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปติดตามชมกันเลย เริ่มตั้งแต่การออกเดินทางนะครับนะ ซึ่งการออกเดินทางเนี่ยเราจะออกเดินทางด้วยรถสองแถวหรือรถโพท้องนั่นเอง ไปถึงเวลาก็เขานัดกันประมาณหกโมงสี่สิบนะครับ แต่ก็ได้ออกอีกทีเจ็ดโมงกว่าๆประมาณนั้น ทีนี้ก็ขับรถไปผ่านเขาไปที่กะลนนะครับ ก็แวะดูวิวบรรยากาศอะไรก่อนนะครับ เออเสร็จนี้ก็ถึงที่ วัดไม่ใช่วัดมันเป็นที่ปฏิบัติธรรมอะนะ ใช่ คือที่ค่ายพุทธบุตรนะครับ มันจะอยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะ มันไม่ใช่วัด พอเข้าไปปุ๊บคันผมมาถึงคันแรกไง เออ แล้วก็ลงอะไรกัน แล้วเสร็จนี้เขาก็จะพาไปดูห้องก่อนขึ้นนะ ชั้นนะครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันจะเล็กๆนะ แต่เอาตามจริงมันก็ใหญ่อยู่นะ เออ ค่ายเนี่ย อืม พอไปไปไปมามาพักห้องเสร็จปุ๊บนะครับ คือห้องที่ได้นะครับ ลักษณะมันจะเป็นห้องแบบสี่เหลี่ยมๆ จะมีห้องน้ำอยู่สองห้อง คือถ้าเข้ามาแล้วห้องน้ำจะอยู่ซ้ายขวา แล้วก็จะเป็นลาน ไม่ใช่ลาน มันจะเป็นห้องแบบกว้างๆ เป็นห้องพื้นไม้นะ เออ เป็นพื้นไม้ ซึ่งถ้าถามว่าเราอะถ้าถ้าเราเดินแรงๆ มันจะดังไหมมันจะเสียงดังใช่ มันดังมากเลย แล้วก็จะมีผ้าปูที่นอนเอาไว้นอนนะครับ มีแปดคน ซึ่งห้องผมมานอนแปดคน มีเพื่อนผม ก็คือมี ผมแล้วก็ถ้าเอาคนหลักๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยพูดชื่อทีหลังดีกว่า นั่นแหละเซน่าแล้วมันมีคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเซบาสเตียน ไม่ใช่เซบาสเตียนในแบบความดันนั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่เซบาสเตียนที่เขาอยู่ห้องห้องสามหรือเปล่าเออน่าจะห้องสามนะครับนั่นแหละ คือเขาก็มาเข้าค่ายเหมือนกันแต่เขาเป็นไข้ไงเขาเลยกลับก่อน สิ่งที่แน่นะครับ พอแต่เราต้องไปเขาเรียกว่าเราต้องไปแบบไปเจอกันที่ ตรงนู้นก่อน นะครับ ไปเจอกันที่ลานกว้างๆนั้นไปพูดอะไรแนะนำกัน เสร็จแล้วนะ เออไม่ดิพอเข้าห้องมาปุ๊บก็แทบไม่ได้ทำอะไรก็ไปที่ อันนั้นเออไปนั่งคุย อะไร เออเสร็จทีนี้ก็นะครับ นั่นแหละ เขาพูดเสร็จก็เขาก็ปล่อยให้พวกเราเนี่ย ทานเบรกแล้วก็มานั่งในห้องกัน ผมมานั่งในห้องกันนะครับ สภาพก็คือแม่งคือด้านนอกอะเสียงดังมากเลยครับดังแบบ ดังแบบโอ้โหดังเกินไม่รู้ว่าทางนอกนี่เขาทำอะไรกันบางทีมันจะมีเสียง ปิดประตูดังเสียงไอ้พวกเคาะประตูแล้วก็เสียงวิ่งที่โคตรดังแล้วก็จะมีเสียงคน โวยวายเว้ย คือมันจะมีพวกที่มันจะชอบไปเคาะประตูไม่รู้มันจะไปเคาะประตูคนอื่นหาทำแสอะไรของพวกมันนะนะมันไปเคาะมันก็ปุ้ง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 เขาตื่นออกพอเขาเปิดประตูออกมาแล้วมันก็ด่ากันนะโอ้โห ซึ่งห้องที่ผมได้นะครับเป็นห้องสองศูนย์หก ถามว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับมันจะ อยู่ตรงเขาเรียกว่าเดี๋ยวผมวาดเอาไว้อะแปะเอาไว้นะครับเผื่อคนไม่เข้าใจมันอาจจะไม่ได้ตรงตาม original นะครับนะแต่ก็มันก็พอดูเรื่องละกันมันยังมีอยู่สองส่วนใช่ซึ่งถามว่าทางแคบไหมค่อนข้างแคบนะ แบบสวนกันได้อะเออสวนกันได้แค่สองเลน พอเขาเรียกรวมแต่ละทีนี่ก็แม่งก็วิ่งกันจ้าละวัน พอพัก เขาเรียกอะไรพักเช้าปุ๊บพักเที่ยงเนี่ย นั่นแหละครับ ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วนะว่ามื้อไหนแล้วนะที่มันแบบเป็นมื้อนรกนะครับ เอ่อ โอเคนะครับที่ผมไปดูมามันก็จะเป็นมื้อเย็นนะไอ้มื้อนรกที่ผมบอกโอเคแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้ทานมื้อเที่ยงแล้วก็ไปพักสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับนะ พอพักสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีก็นั่นแหละตามเคยข้างนอกห้องแม่งก็วุ่นวาย ชิบหายเลยนะครับน้ำโคตรวุ่นวายมันแบบ ทั้งเสียงวิ่งเสียงเคาะประตูเสียงปิดประตูโอ้โห แล้วครูก็อยู่ห้องข้างๆแต่แม่งก็ ครูไม่ได้ยินหรือครูอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับนะ เออทั้งที่ครูอยู่ห้องข้างๆเราแต่แบบตอนที่เขาเรียกว่าอะไรคือห้องที่พวกผมอยู่อะจะมันจะเป็นห้องที่ เขาเรียกว่าอ่าคือเขาไม่ค่อยพูดเสียงดังกันเนาะมันก็จะฟังเสียงด้านนอกได้เสียงด้านนอกมันก็วุ่นวายเอาเรื่อง พอเขาเรียกรวมนะครับโอ้โหวิ่งกันจ้าละวันนะ อืม แล้วทางมันแคบอย่างที่บอกแล้วมันจะมีบางช่วงบางไอตอนไหนเราก็ไม่รู้นะครับที่มันมีคนมาเตะรองเท้าอะนะ เสร็จทีนี้ปุ๊บ พอเรียกรวมเขาก็จะส่วนใหญ่นะกิจกรรมที่เขาให้ทำมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่ามันส่วนใหญ่จะเป็นงานกลุ่มอะนะเออมีแต่งานกลุ่มอะไม่รู้เหมือนกันเขาได้สามัคคีอะไรเยอะแยะ แล้วก็ท่องบทสวดอะไรของเขาก็ว่าไปนะการพุทธแล้วก็สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือการนั่งสมาธิเว้ยบางคนอาจจะงงว่ามันน่ามันเกลียดตรงไหนก็คือมันเกลียดตรงที่ว่ามันจะต้องหลับตานั่นแหละพอมันหลับตาใช่ไหมร่างกายเรามันจะมันจะคิดอะไรไม่ได้เว้ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นมันจะแบบไม่คิดอะไรมันจะคิดแต่แม่งเมื่อยเมื่อยเมื่อยอะแต่ถ้าเปิดตามันจะพอแบบอดทนได้เว้ย โอ้เลยผมกลับจากค่ายนั้นมาผมปวดขามากสิ่งนี้ครับถึงมื้อที่สุดยอดเลย มื้อเย็น นะครับ ถามว่าตอนที่เขาแบบบทสวดอะไรกัน คือมันจะมีพวกที่มันจะชอบคุยกันนะครับนะ เออไม่รู้คุยอะไรกันนักหนานะ มันจะอยู่แถวหนึ่งแถวสองนี่แหละ แถวด้านหลังด้านหลังกันนะเออ มันก็ไม่รู้จะคุยกันทำดออะไรนะ กินข้าวก็ได้กินช้า โอ้แม่ง พอไปกินข้าวนะครับ นั่นก็คือได้กินกับข้าวผัดใช่ เดี๋ยวผมจะมีภาพ insert ให้นะ ผมจะไปหาใน Messenger ในเฟซเอา มันจะเป็นคือจะกินกับข้าวผัด แล้วมันจะมีฝรั่งใช่ ซึ่งตอนนั้นผมเอามาสองลูกเว้ยกับข้าวผัดสักประมาณหนึ่ง และไอความบรรลัยมันได้เกิดที่มื้อนั่นนั่นแหละ ซึ่งความบรรลัยอ่ะก็คือมื้อเย็นทานตอนสี่โมงกว่าๆใช่ไหมนั่นแหละครับ มันจะมีคนที่แม่งคุยเว้ยใช่ไหมจนครูเขาแบบบอกว่าแบบครูเขาให้กินแบบทหารเลยครับ อันดับแรกเขาให้นั่งสมาธิก่อน แล้วก็รอคนมาครบ รอครบเสร็จใช่ไหมครับ ก็คัดฉากคัดฉาก ถามว่ามันมันก็ไม่ได้มีอะไรดิ ความบรรลัยมันจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้แหละครับ พอเริ่มกินไม่ได้สักพัก แม่งคนยังคุยกัน เท่านั้นแหละครูแม่งบอกเลย กินคำพร้อมๆกัน ก็คือเขาจะให้ยี่สิบคำเว้ย กินยี่สิบคำนะครับ กินพร้อมกันด้วย ถ้าไม่กินพร้อมกันคือโดนทั้งโต๊ะ ใช่ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าค่ายนี้มีความสามัคคีโหดขนาดไหนนะ แบบโดนเหมารวมอะถ้าเกิดว่าใครคนหนึ่งทั้งโต๊ะ แบบทำผิดแค่คนเดียวก็ จี จี นะครับ แล้วมันจะมีมื้อก่อนที่มื้อเที่ยงมันจะมีคนนึงมันแบบมันกินก่อนใครแล้วมันก็คนโต๊ะนั้นก็จะต้องแบบเก็บเก้าอี้นะครับ ในมื้อต่อๆไปแต่คือไอ้มื้อเย็นอะมันมีคนไปลัดที่นั่งผมของโต๊ะแรก โต๊ะไอ้ฝั่งมุมนะนะ เออ ก็เลยไม่ได้นั่งนะครับ ใช่ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ เอ่อ กินกันนะ ถามว่ามันสบายไหมมันไม่สบายเลย แล้วมันก็จะมีพวกที่มันจะคุยกันอีกแล้วไม่รู้คุยอะไรกันนักหนาแล้วคุยอย่างเดียวเลย จนมันเหลือสิบสองคำ แล้วเดินทางมาถึงคำที่เจ็ด เท่านั้นแหละผมนี่แม่งมองถึงความชิประเบิดแล้วครับ ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันข้าวผัดหรือข้าวอะไรสักอย่างเลยแหละ เออ น่าจะข้าวผัดนะครับ เพราะจำได้มีฝรั่งอยู่ กินยัดใช่ไหม พอมื้อสิบเอ็ดปุ๊บ มื้อสิบเอ็ดนะ มันคือ คือที่เขาตอนแรกเขายี่สิบใช่ไหม แล้วมันมีคนยังไม่หยุดไง เขาก็เลยลดเรื่อยๆ ลดเรื่อยๆ ลดเรื่อยๆ จนเหลือสิบสองอ่ะ แล้วเดินทางมาถึงมื้อที่เจ็ดอ่ะ เท่านั้นแหละ พอมาถึงมื้อที่สิบปุ๊บ ผมต้องยัดเว้ย ยัดไอ้ฝรั่งทีนี้อ่ะ มื้อสุดท้าย ผมยัดฝรั่งกับข้าวพร้อมกัน เออ สุดท้ายก็รอดมาได้ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่กิน คือเขาจะให้กินข้าวหมดครับ เพราะว่าถ้าเราไม่กินข้าวหมดเราจะเจอยำรวมมิตรนะครับ เราจะเอา คือเขาจะเอาทุกอย่างแม่งมายำรวมกันเว้ย ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ซึ่งมันก็ฟังดูอีมากเลยนะ ใครที่กินได้มันก็ไม่รู้ละ นั่นแหละ คือเขาห้ามเหลือสักเม็ดหนึ่งเลยเว้ยถึงแม้จะมีคนเหลือก็ตามแล้วผมก็เหลือด้วย นะตอนนั้น เสร็จแล้วพอกินปุ๊บใช่ไหมก็ต้องเขาเรียกว่าน่าจะให้พักหรือเปล่าเออให้พักพักอีกทีนี้ก็ต้องไปปฏิบัติสมาธิอะไรนะครับ เออ ซึ่งไม่รู้ว่าได้ทำวัดเย็นหรือเปล่าเออได้ใช่ครับได้ทำวัดเย็นก็ท่องบทสวดอะไรไปแล้วก็ บาบาบานะครับ เออเสร็จทีนี้พอทำอะไรเสร็จปุ๊บพอเขาปล่อยให้ไป นอน ซึ่งเขาตอนแรกเขาจะปล่อยตั้งสองทุ่มกว่าๆแต่มันมีพวกที่แม่งคุยไงมันคุยอีกแล้วไอ้เหี้ยจนมันเหลือแบบเกือบสี่ทุ่มนะครับ เกือบสี่ทุ่มโอเคก็ไปปล่อยไป ไปอาบน้ำอะไรกันผมก็อาบน้ำเป็นชุดเรียบร้อยนอนกัน ตื่นมาก็อาบก็ผมก็ได้แค่ผมไม่ได้แปรงฟันนะเออแม่งตื่นมาก็ รอซะแบบไปนั่นแหละแล้วก่อนนี้ก็ง่วงมากเลยครับเขาก็ฝึกเดินจงกรมสวดมนต์อะไรตามวันที่สองซึ่งวันที่สองตอนก็ได้กินข้าวเบาๆไปนะครับ เสร็จทีนี้ก็ ไอตอนช่วงแบบบ่ายๆใช่ไหมถึงเที่ยงเขาจะให้เอาผู้ชายกับแข่งผู้หญิงแข่งกันเว้ยเกี่ยวกับ เรียงคำเป็นภาษาคำต่างๆอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่แหละเป็นวัดบ้างอะไรบ้างนะ เออแล้วก็สุดท้ายจะเป็นสำนวนทีนี้ก็ทำงานกลุ่มไม่พ้นกับการทำงานกลุ่มแล้วก็ดูคลิปบาๆต่างๆซึ่งก็ตลกซึ่งพระมีสี่รูปนะ มีเอ้ยมีสี่องค์เนี่ย <laughs> สี่หรือว่าหรือว่าเรียกรูปถูกแล้วไม่รู้ผมขอโทษแล้วถ้าผมไม่รู้ครับผมรู้สับผมก็ขออภัยด้วยมาณที่นี้นะครับ เอาเป็นว่ามีสามคนมีสี่คนแล้วกันนะครับ ชื่อว่า กล้วยกล้วยเขาจะเป็นคนที่เสียงค่อนข้างเด็กและเสียงตลกแต่ก็โหดที่สุดนะ ก็พระจันทร์พระจันทร์ก็คือ คือปกติเราจะเรียกพระพวกนี้ว่าพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์ก็จะเป็นพระที่เขาเรียกว่า เป็นพระแบบตัวแทนหมู่บ้านนะเป็นพระใหญ่สุดแล้วแล้วก็คอยพูดกับพวกเรามากสุดแล้วพระอีกคนหนึ่งพระ อ่าเขาเรียกว่าจะมาสวดธรรมะเย็นกับอีกคนหนึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมจำแต่ละคนไม่ได้ผมจำได้แค่สองคนอ่ะนะที่มีบทบาท นะ ไม่ดีผมจำได้แค่สองคนนี้แหละ ซึ่งก็ได้ปฏิบัติไปตามอะไรไปซึ่งมันก็จะมีหลายที่มากที่แก อยู่ดีๆอ่ะแกสนุกใช่ไหมพอเริ่มผ่านไปปุ๊บแกเริ่มเครียดเว้ยเพราะว่าพวกเราแม่งเสียงดังกัน คือไอ้พวกที่มันหลังห้องมันก็คุยกันไม่รู้ว่าทำไมมันก็เสียงดังอ่ะเออข้าวก็ปล่อยกินช้านะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เออทีนี้นั่งสมาธิอะไรก็ว่ากันไป เออ พอผ่านไปปุ๊บซึ่งมันจะมีอยู่งานหนึ่งเว้ย วันที่สองน่าจะวันที่สองนี่แหละหรือเปล่าวะ เออหรือวันหรือวันที่สามวะ งานที่เขาเรียกว่า มันจะเป็นงานกลุ่มนั่นนะครับทำอะไรสักอย่างแล้วผมตั้งชื่อมันจะเป็นแค่วาดผู้นำใช่ไหมว่าผู้นำของเราจะจินตนาการแล้วผมตั้งชื่อว่าเดมิเว้ย <laughs> เดมิแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะแบบเดมิอันนั้นจริงๆแล้วใส่ไปเลยอ่ะ แล้วแบบมันก็จะมีบางคนอ่ะที่แบบได้ยินชื่อเลยแบบโอ้ยเฮียชื่อเฮียอะไรเนี่ย เออว่าเขาไม่ get ไงเขาไม่ get แต่เรา get นะครับ ก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะมันก็แค่งานกลุ่มงานหนึ่งนะเราผมไม่สนนะ อืมไม่แคร์ พอผ่านไปก็ตกคืนที่สอง เริ่มมีเวลาเตรียมตัวทันแต่ก็อาบน้ำไม่ทันนะนะได้แค่แปรงฟัน ก็ออกไปทำอะไรต่อซึ่งมันก็ง่วงมากๆเลย โคตรง่วงนะครับอืม ถามว่าเจออะไรไหมเจอผีอะไรไหมก็ไม่ได้เจอนั่น เออ แต่ก็มีคนโดนที่แบบเสียงดังแล้วแบบโดนแบบไปนั่งสมาธิกันละหน้าห้องนะฮะ เออคืนที่แล้วหรือเปล่าน่าจะคืนที่แล้ว นะครับซึ่งเขาจะแยกเป็นห้องห้องไว้ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามอะไรกันมันก็อาจจะปนกันบ้างนะครับ โอเคพอมาวันสุดท้ายนะครับนะ วันสุดท้ายเลย ถามว่ามันเป็นยังไงก็ คือที่ผมเล่าไงมาแรกๆเสียเหงื่อมาหลังๆเสียน้ำตาก็คือตอนท้ายเนี่ย ตอนเช้าๆเขาจะให้ทำกิจกรรมวันนั้นไงทำงานกลุ่มแบบโอ้โหโคตรถือโคตรโหดเลยครู พระอาจารย์กล้วยนี่ก็โหดเหลือเกิน นะครับ เสร็จทีนี้ปุ๊บพอมันเริ่มเที่ยงเที่ยงบ่ายๆปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะคืออะไรครับ พระอาจารย์เขาพูดประมาณว่าแบบ คือคือตอนขาไปอ่ะเขาจะให้ใส่ชุดนักเรียนใช่ไหมขากลับเขาให้ใส่ชุดนักเรียนไงเป็นพิธีปิด ซึ่ง คือเขาจะทานข้าวเที่ยงเสร็จ ถามว่ามันเสียน้ำตายังไงเหรอ คือพระอาจารย์เขาจะพูดเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับคุณครูเว้ยพระอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้โกรธพวกเราเลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากให้พวกเราได้ดีอะไรประมาณนี้แหละแบบ จริงๆเขาหวังดีอะไรประมาณนี้สอนแล้วก็เพลงอะไรรู้ไหมครับเพลงรางวัลของครูนั่นนะครับไอ้ที่ร้องว่าความภูมิใจไม่ได้อยู่ในวันไหว้ครูเออเพลงนั่นแหละครับอืมเกือบร้องนะเออซึ่งมีคนร้องด้วยแบบเขาให้หลับตาไง แบบคุณครูที่แบบโกรธพวกเราคอยดูว่าแล้วแล้วเสร็จนี้เปิดเปิดตามาปุ๊บครูมาอยู่ด้านหน้าพวกเราเว้ยเขาจะเอาเก้าอี้มาวางๆแล้วครูก็จะไปนั่งด้านหน้าแบบแถวด้านหน้าพวกเราอ่ะ เออ แล้วแบบ ร้องดิพระอาจารย์เขาพูดแบบเศร้ามากเลยครับ ครูก็ร้องจริงๆอ่ะ เสร็จแล้ว ผมก็เขาเรียกว่า เออเขาก็จะให้แบบไปขอโทษคุณครูเรียงคนเลยไหว้แต่ละคนเลย ซึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่ผมแบบประทับใจแล้วก็ซึ้งที่สุดละ คือเรื่องราวของก้าวเว้ย คือก้าวเพื่อนผมเนี่ยหรือว่าในนามครูเดมี่ครับคือครูเขาอะ เป็นหัวหน้าห้องไงหัวหน้าห้องหกแล้วเขา เขาเรียกว่าไงอะเขาแบบ เขาเป็นหัวหน้าห้องแล้วเขาไปขอโทษแทนหัวหน้ารอง คนในห้องอะไรประมาณนี้ หมดเลยครับเป็นอะไรที่ซึ้งใจมากนะครับผมได้ยินทีเดียวนี่แบบน้ำตาไหลเลยอ่ะ <laughs> น้ำตามันไหลเลยมันอั้นไม่อยู่ละสิ่งที่ครูต่อไปพูดก็คือครู เขาก็พูดว่าแบบเขาไม่ได้โกรธพวกหนูเลยแต่ โอ้แม่งเศร้า คือนั่นแหละครับเสียน้ำตากัน พอตอนกลับนี่ก็เออนั่นแหละไปสภาพนักเรียนแล้วก็กลับกันนะครับแต่พอกลับไปใช่ไหม แม่งรถทัวร์กว่าห้าคันแม่งมาจอดหน้าโรงเรียนมันคือรถทัวร์ของพวกทัศนศึกษาป ห้าเว้ยโอ้โหขัด feel จัด เขามากันแล้วพวกเราแบบเหมือนแม่งแบบไปเป็นทหารอะ เออแบบไอ้แค่แบบแม่งไปซ้อมทหารมาเสร็จแล้วแบบโอ้โหมาดูไอ้พวกนี้ไปเที่ยวกันนี่ แหมม คือขากลับผมก็ได้เห็นรอยดินสไลด์ด้วยนะโอ้โหเป็นทางยาวมากเลย เอาจริงอะนะครับ นั่นแหละก็กลับกันอย่างสวัสดิภาพนะครับ เป็นแล้วเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะครับนะบอกเลยเป็นอะไรที่แบบ เป็นสองคืนที่เรื่องมันเยอะมากๆผมอาจจะเล่าไม่หมดนะผมอาจจะลืมไปแต่ถ้าไปอยู่จริงๆคือมันแบบ สุดยอดแต่มันก็สนุกนะ มันได้รู้ถึงความทรมานแล้วก็มันก็แบบเปิดประสบการณ์มากเลย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดซับอย่างนี้ด้วยเป็นเรื่องที่โอ้โห สุดยอด ยอดมากเลยครับซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะได้ไปค่ายวิทย์ อันนี้น่าจะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลย อันนี้น่าจะ สุดยอดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝาก กดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจอะนะ อ่าเออซึ่งมันจะมี โอเค ก็ลาเป็นเท่านี้นะครับบ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับถ้าเกิดว่าผมขาดตกประการใดก็ขออภัยหรือทำ พูดอะไรที่มันแบบไม่ดีเกินเลยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย